KruMam Kids'
สวัสดีค่ะครูแหม่มโชติรักษ์ค่ะนักกระตุ้นพัฒนาการเด็กนะคะ เอาล่ะเอ่อครูแหม่มอยากแนะนำนิดนึงเนาะสำหรับเด็กที่พูดช้าลูกที่พูดช้านะคะเด็กพูดช้าเนี่ย สิ่งที่เราจะเห็นอย่างหนึ่งคือเราจะเห็นได้ชัดๆนะคะคือถ้าเด็กคนไหนอ่ะสมองของเขายังพัฒนาการไม่เต็มที่ยังพัฒนาไม่ได้เต็มที่นะคะ เขาจะมีอาการลิ้นกระด้างลิ้นแข็งๆเนาะแล้วก็คางนี่จะแข็งด้วย คางลองขยับคางนะถ้าเราขยับคางปกติเราก็ขยับแบบพูดแบบนี้ได้ใช่ไหมคะแต่คราวนี้ถ้าอาการคางแข็งนะคะคางแข็ง เราเราลองขยับดู อ่ามันจะดูแข็งแข็งหนักๆใช่ไหมการขยับก็ลำบากกึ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 กเนาะแล้วก็คราวนี้ลิ้นกระด้างคืออะไรคะลิ้นกระด้างคือก็คือการขยับลิ้นการใช้ลิ้นในส่วนของลิ้นเนี่ยไม่คล่องตัว ลิ้นกระด้างบางเด็กบางคนก็ขยับลิ้นไม่ได้เลยเราเราก็เลยให้มีการบริหารขยับลิ้นเนาะนั่นแหละที่ที่เราจะต้องทำสม่ำเสมอแปรงไฟฟ้าก็สามารถช่วยได้ดีนะคะแล้วคราวนี้อ่ะเสริมให้ตรงนี้เลยนะต้องทำบ่อยๆเพราะว่าจะได้ช่วยช่วยลูกด้วยนะคะการที่เรานวดผ่อนคลายให้ กล้ามเนื้อบริเวณนี้ก็จะทำงานได้ดีมากขึ้นนะคะอ่ะตรงนี้นะคะกราม นี่นะคะกรามซ้ายกรามขวา เนาะเอานิ้วแตะเบาๆนะคะน้ำหนักอะน้ำหนักเราคิดไว้แค่นี้นะว่าหนึ่งแตะเบาๆคือถึงผิวหนังใช่ไหมกดลงไปนิดหน่อยจะเจอกล้ามเนื้อกับกระดูกแต่ถ้ากดแน่นลงไปปุ๊บเราจะเจอว่าเราจะเราจะใช้กำลังมือเยอะเกินไปนะคะเพราะฉะนั้นในเด็กแต่ละคนนะคะจะไม่เท่ากันนะคะเราแค่กดลงไปสัมผัสผิวหนังปุ๊บอีกนิดนึงลงไปโดนเนื้อให้รู้ว่าเอ๊ะเจอกระดูกนิดหน่อยแค่นั้นพอนะคะไม่ต้องทำแรงนะคะตรงนี้ถ้าไม่รู้ว่าคือตรงไหนให้ขยับขยับปาก อ่ากรามนะคะนวดเบาๆซ้ายซ้ายขวาพร้อมๆกันก็ได้ถ้าลูกร่วมมือ <laughs> ถ้าลูกไม่ร่วมมือก็ทีละข้างก็ได้นะคะนวดเบาๆนะคะสิบครั้งอ่าหยุดไปทีนึงแล้วก็มาอีกสักห้าครั้งอ่ะหยุดไปทีนึงอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เนาะเพื่อทำให้เขารู้สึกว่าสบายใจที่จะทำแล้วก็ง่ายที่จะทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ร่วมกับการที่ว่าเราจะต้องบริหารกล้ามเนื้อบริเวณปากและลิ้นให้น้องด้วยคางแข็งเนี่ยคางแข็งเนี่ยจะต้องช่วยนะ ช่วยหน่อยช่วยหน่อยนะคะใช้นิ้ว เด็กบางคนตัวเล็กๆเนาะใช้นิ้วนิ้วเดียวก็ได้นะคะอันนี้ทำให้ดู นะแบบนี้นะคะตรงนี้คือส่วนของกราม ใช่ไหมอ่าส่วนของกรามเนี่ยก็นวดให้นิดหน่อย บีบบีบก็ได้ค่ะ บีบบีบ บีบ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 ให้นิดนึง แล้วก็นวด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 นะคะ อ่ะอย่างนี้นะคะ แบบนี้แหละ แต่เราต้องทำสม่ำเสมอ เราว่างเมื่อไหร่เราก็ทำ ทำตอนไหนดีรู้ไหม ตอนนอนคุยกันน่ะ เขาก็จะยอม นวดให้แม่บ้าง นวดให้ลูกบ้าง ให้ลูกนวดให้เรา เรานวดให้ลูกอะไรอย่างเงี้ย ได้สบตากันได้คุยกันจ้าจ๋ากันเนาะ และอีกตอนหนึ่งคือตอนอยู่หน้ากระจก บางทีเอาเขาไปอยู่บน บนที่แบบตรงเราอุ้มอุ้มน้องอะค่ะ ให้ยืนบนเก้าอี้ก็ได้เนาะ แล้วก็เขาเห็นตัวเองในกระจก แล้วเราก็อยู่ด้านหลังแล้วก็ทำแบบเนี้ย เขาก็จะยิ้มแล้วเขาก็จะมองได้ดีมากขึ้น เราอาจจะเราอาจจะให้เขาทำเองโดยจับนิ้วเขาลองทำดูนะคะ แบบเนี้ยนะคะ ช่วยลดการตึงตัวของกล้ามเนื้อเอ็นข้อต่อต่างๆ ตรงบริเวณนี้นะคะ ช่วยหน่อยช่วยหน่อยนะคะ